ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับกฤษมณีฟาร์ม อุ้มฟาร์มนะครับเนาะ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงขุดลอกบ่อนะครับ เพื่อเตรียมการขยายพันธุ์ในช่วงหมดหน้าหนาวนี้นะครับเนาะ ก็เตรียมพร้อมไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจทุกท่านนะครับเนาะกับกฤษมณีฟาร์มอุ้มฟาร์มมาโดยตลอดนะครับเนาะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกๆช่องทางนะหรือจะเป็นทาง Facebook ทางเพจเนาะหรือเป็นทางช่อง YouTube นะครับเนาะ ทางเพจของเราตอนนี้ก็มีอยู่ 3 เพจนะครับ มีกฤษมณีฟาร์ม แล้วก็กบอาหารพื้นบ้านทุกชนิดเนาะแล้วก็เพจกลุ่มนะครับของกบอาหารพื้นบ้านโคราชนะครับ ใครก็สนใจเอาสินค้ามาลงขายได้ทางกลุ่มนะครับเนาะของเพจอาหารพื้นบ้านนะครับเนาะ ก็ขอบคุณยอดสั่งถล่มทลายในปีนี้ด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่ไปกด Subscribe ในช่อง YouTube ก็ฝากได้เด้อครับ ขอบคุณนะครับ300 Subscribe นะครับเนาะก็ดันดันช่วยๆกันดันนะครับเนาะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชาวบ้านการทำมาหากินเนาะหรือจะเป็นเรื่องของ ดีเจเนาะ การท่องเที่ยวก็รวมๆของอุ้มฟาร์มแล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมการขุดลอกบ่อวันนี้ครับ ได้หนึ่งบ่อครับ นี่ครับ ขณะความกว้างของบ่อก็อยู่ประมาณ8 เมตรคูณ4เมตรนะครับ ความลึกก็ประมาณเมตรกว่านะครับ เมตรครึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ก็เตรียมไว้แล้วนะครับช่วงนี้คือใช้แรงอย่างเดียวครับฟาร์มของเราก็ทำคนเดียวนะครับ คิดเองลงมือทำเองคนเดียวนะครับเนาะก็อาทิตย์ที่แล้วก็ได้สองบ่อสองบ่อใหญ่นะครับอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นบ่อยาว ลักษณะบ่อยาวอันนี้เป็นบ่อลักษณะนี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พาไปดูครับ เป็นบ่อระบายน้ำนะครับปีหน้าผมกะว่าจะลงปลาดุกนะครับ ก็ความกว้างน่าจะอยู่ประมาณความยาว ประมาณสัก20กว่าเมตรนะครับ ความกว้างก็น่าจะ2เมตร ความลึกก็เมตรกว่าๆนะครับ นี่นะครับแมคโครครับแมคโครมืออย่างเดียวครับ ผม มืออย่างเดียวครับ นี่นะครับ การทำเกษตรครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินครับ เราสามารถใช้แรงของเราได้นะครับเนาะ เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับเนาะ นะครับ เกษตรนะครับ พอเพียงคือการลดต้นทุนนะครับเนาะ นะครับ นะครับ ภาพโดยรวมครับ ก็ช่วงนี้ก็มีงานเยอะนะครับ ก็รับจ็อบเป็นดีเจด้วยร้องเพลงด้วยนะครับ รับจ้างเปิดเพลงด้วย เนาะก็ไหนจะมาทำ อันนี้ด้วยนะครับ มีงานทีมงานด้วยเยอะแยะนะครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดให้กำลังใจนะครับ อุ้มฟาร์มนะครับเนาะ ปีนี้ก็เข้าปีที่2แล้วครับ อุ้มฟาร์มนะครับเนาะการก่อตั้งนะครับ ปีที่2แล้วนะครับ2 ปีได้ขนาดนี้ทำคนเดียวก็ถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควรครับ ที่สามารถปล่อยสินค้าได้ด้วยตัวเองนะครับเนาะ ก็ปีใหม่นี้ก็เตรียมส่งนะครับ ก็ประมาณ วันที่28 29ก็ประมาณเกือบ20กว่าโล นะครับ ก็เตรียมรอรับสินค้านะครับเนาะก็ขอบคุณทุกท่าน ผมก็สินค้าบางทีก็ต้องท่านใดที่สนใจเนาะจะมาฝากขายได้นะครับ อาหารพื้นบ้านทุกอย่างนะครับเนาะจะฝากผมขายได้นะครับ เดี๋ยวเราคุยกันนะครับ จะเป็นกบเป็นหนูเป็นหอยเป็นปูเป็นปลานะครับ แต่วงเล็บนะครับต้องเป็นของสด นะครับ แต่ปลาเนี่ย ก็คงจะสดยากเพราะว่า ถ้าเอาขึ้นจากน้ำมามันก็จะเป็นการน็อกการอะไร นะก็เป็นสินค้าสดนะครับเนาะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับเนาะ กับการเปลี่ยนแปลงของกฤษมณีฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกยอดสั่งนะครับเนาะ โอ้ปีนี้ก็ยังไม่ได้ของขวัญสำหรับตัวเองเลย เดี๋ยวต้องไปหาของขวัญให้ตัวเองสักหน่อยนะครับ กับยอดขายปีนี้ ขอบคุณทุกท่านครับผม ครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบหรือสนใจ ตัวไหนนะครับ สอบถามได้นะครับ จะเป็นสินค้าฝากขาย หรือจะเป็นสินค้าเอามาขายให้ผมนะครับ ได้ ผมรับซื้อของสดนะครับ กบนะครับ รับซื้อไม่อั้นนะครับเนาะ หมดหนาวนี้นะครับ รับซื้อไม่อั้นนะครับเนาะท่านใดสนใจมาขายให้ผมนะครับ กบสดๆนะครับ หรือจะเป็นสินค้าอย่างอื่นนะครับ ที่เป็นสดๆนะครับ ผมขอรับซื้อเป็นของสดแล้วกันนะครับ เนาะ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวทำงานต่อก่อนครับเนาะ ก็อย่าลืมครับ กดถูกใจทุกๆช่องทางนะครับ ทางเพจ Facebook YouTube นะครับเนาะฝากติดตามได้เด้อครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายทอดสดบ่อยเท่าไหร่ครับ งานเยอะครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกติดตาม ทุกกำลังใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับเนาะสู้ๆครับ สวัสดีครับ